เช้าวันที่สองของการเดินทาง คณะต้มยำทำทัวร์ของเราก็เดินทางมาที่วัดสังกัดรัตนคีรี เพื่อร่วมพิธีตักบาตรเทโว ซึ่งเป็นประเพณีที่ชาวจังหวัดอุทัยธานียึดถือปฏิบัติกันมาช้านานแล้วค่ะ
ข้าวต้มมัดแล้วก็ข้าวต้มลูกโยน เป็นอะไรอ่ะของสัญลักษณ์อ่าตักบาตรเทโว
อ๋อ ของแห้งอาหารแห้งอ่ะ พวกนมพวกมาม่า แล้วข้าวต้มลูกโยน
ตั้งใจอยากมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ พอดีปีนี้มีโอกาสได้หยุดสามวันนะคะ
ร้อนมาก เตรียมข้าวต้มลูกโยนครับกับของใส่บาตรคนเยอะมาก
อิ่มบุญค่ะ ไม่ค่อยมาค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
ปีนี้คนเยอะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็คึกคักนะคะอาจจะเป็นด้วยความที่คนในเมืองอุทัยธานีเองคือชาวอุทัยธานีเองด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวสังเกตจากนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะนะคะทราบมาว่ามาจากไกลๆแล้วก็มานอนพักค้างพักค้างนี่ไม่ได้หมายถึงว่ามานอนพักค้างตามที่พักรีสอร์ทนะคะเพราะว่าเต็มหมดแล้วมาพักค้างกันที่นี่เลยนะคะคือมานอนจองโต๊ะกันเลยก็ว่าได้
คำว่าเทโวเป็นคำย่อมาจากคำว่าเทโวโรหณะแปลว่าการเสด็จลงมาจากเทวโลกค่ะ การตักบาตรเทโวจึงเป็นการระลึกถึงวันที่พระพุทธองค์ เสด็จกลับมาจากเทวโลกมายังโลกมนุษย์ณเมืองสังกัสสนคร ในครั้งนั้นพุทธศาสนิกชนที่มีความเลื่อมใสศรัทธาก็ต่างพร้อมใจกันไปรอตักบาตรเพื่อรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่น จนถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาจนเท่าทุกวันนี้ค่ะ ในวันนี้ภิกษุสงฆ์ราว ห้าร้อย รูป พร้อมใจกันเดินลงมาจากยอดเขาสแกกรัง ตามขบวนแห่พระพุทธรูปปางเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ใส่บาตรกันทั่วหน้าค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าเรามีความเลื่อมใสศรัทธาแล้ว ถึงแดดจะแรง อากาศจะร้อนแค่ไหนก็ไม่กลัวค่ะ
สุดท้ายเลยพอหลังจากที่มีการใส่บาตรกันแล้วนะคะ ตักบาตรเทโวกันแล้วเนี่ยก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ชาวอุทัยธานีแล้วก็รวมถึงนักท่องเที่ยวนะคะ ต่างก็พากันรับไปบูชานะคะ ด้วยการที่เอาธงนี้นะคะเป็นสีสีแบบนี้นะคะ เป็นธงที่มีภาพของพระพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็ได้รับการพุทธาภิเษกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำมานะคะนำกลับบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะนี้ก็ได้มาสองธงนะคะ
เป็นทริปที่ สนุกมากครับได้ทั้งบุญ นะครับ ได้ทั้งของเป็นครั้งแรกที่ผมได้มากับทางนี้
บรรยากาศก็ คนก็เยอะมาก อ่าแต่ก็คือมาร่วมบุญกันนะนะอ่า อากาศก็ร้อน <laughs> แต่ก็โอเคอะค่ะ สนุกดี
ก็ ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ เพราะว่าเห็นในในทีวีมานานแล้วก็เพิ่งมาเห็นของจริง แต่ว่ามันสายไปหน่อย คนสูงวัยมันจะแย่ <laughs> เห็นเป็นลงกันเป็นแถวเลย เรามาที่เนี่ยมันเหมือนก็ อืมนี่เรามาพระเอ่อพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์แล้วเนี่ย จริงๆนะตอนที่ปู่ป้า โมทนาสาธุอยู่นะสวดมนต์อย่างเดียวเลย โอ้เหมือนก็ดาวดึงลงมาโปรดโลกมนุษย์
คืออุทัยธานีเป็นจังหวัดที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมาก เพราะนั้นเนี่ยมื้อหนึ่งของเราจะไม่มีก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวจะพาท่านสมาชิกเนี่ยไปทานก๋วยเตี๋ยว แต่วันนี้จะเป็นฉบับที่เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์นะคะ
ก่อนจะอำลาเมืองอุทัยไกด์ใจดีของเรานะคะ ก็พามาเลือกซื้อของฝากที่ศูนย์โอท็อปอุทัยธานีค่ะ
เสื้อ มีเสื้อด้านด้านหน้าจะเป็นรูป อันนี้เป็นตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดอุทัยธานีเป็นพระพลาพระชนกจักรีบนเขาสแกกรังนะคะ นี้ด้านหลังก็จะมี แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ความ ของดีของเมือง
อันนี้อันนี้ก็สวยนะคะ สินค้าโอท็อปค่ะ
อ่า
เคยไม่มีตัวนี่
สวยไหมคะ
สนุกครับผมสนุก ได้ความรู้ดีๆเยอะ
ไม่เคยมาเที่ยวนี้เที่ยวแรก สนุกอยู่สนุกอยู่ ก็เมืองที่สะอาดสะอ้านดี
สนุกมากค่ะ แล้วก็มีภาพประทับใจเก็บไว้เยอะเลย คิดว่าปีหน้าคงจะมาอีกค่ะ
จริงๆไม่คิดว่าอุทัยจะมีอะไรน่าเที่ยวหรือว่าน่าสนใจ เข้าใจว่าเป็นแค่เมืองผ่าน แต่พอมาได้สัมผัสมีวัดวาอารามสวย
<laughs> ในในรถบัสที่เรามาใช่ไหมคะ ก็มีหลากหลาย หมายถึงว่ามีทั้ง รุ่นน้องรุ่นพี่รุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูว่าเป็นกันเองกันดี ก็ได้แลก เบอร์โทรศัพท์ได้พูดคุยกัน
ทุกๆรอยยิ้มทุกๆความประทับใจในการเดินทางของคณะต้มยำทำทัวร์ครั้งนี้ มิตรภาพของทุกๆท่านยังมีให้เห็นอยู่ตลอดการเดินทาง ประสบการณ์ต่างๆที่ได้พบเห็น เป็นส่วนเติมเต็มที่ทำให้ชีวิตของทุกๆท่านสมบูรณ์แบบ การที่เราได้เรียนรู้ที่จะมาอยู่ร่วมกันทำให้เป็นพลังในการขับเคลื่อนไปในทางที่ดี ทางรายการต้มยำทำทัวร์เชื่อว่าเราจะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆในชีวิต เราก็จะยิ่งค้นพบตัวเองมากยิ่งขึ้น ลุ้นรับหนังสือน่าอ่านฟรี เพียงโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก สาม สอง เจ็ด หก เก้า สี่ หนึ่ง อ๋อ พิเศษ เฉพาะสามสายแรกเท่านั้นนะคะ